เรื่องที่หก ความเบียดเบียนตน พระพุทธภาษิต ยสะ อัจ อัจจันตะ ดุสีละละยัง มาลุวาซาละมิโว มิโวทนังทตังกโรติโซตะทัตตานังยะ ยะท่านัง อัจฉตีดิโซ แปลความว่า ความเป็นผู้ทุศีลเหลือเกินครอบงำรึงรัดบุคคลใดเหมือนเถาวัลย์ล้อมรัดต้นสาละ บุคคลนั้นย่อมทำตนเหมือนโจรปรารถนาจะทำแก่เขา ในวงเล็บคือเบียดเบียน อธิบายความความเป็นผู้ทุศีลนั้นคือการล่วงศีลเนืองๆเพราะขาดหิริโอตปะบ้าง เพราะไม่สามารถควบคุมตนเองเนื่องด้วยความยั่วยวนบ้าง ความทุศีลเนืองๆนั้นเป็นการเบียดเบียนตนเอง อาการล่วงศีลเนืองๆพึงเห็นได้จากพระบาลีที่ว่า ปาณาติปาตี ฆ่าสัตว์เป็นปกติหรือเป็นอาจิน อดินาดายี ลักทรัพย์เป็นอาจิน กาเมสุมิจฉาจารีประพฤติผิดในกามเป็นอาจิน มุสาวาทีพูดเท็จเป็นอาจิน มัชฌปายีดื่มของมึนเมาเป็นอาจินเป็นต้น การล่วงศีลเนืองๆนี่แหละท่านเรียกว่าความเป็นผู้ทุศีล และมักจะมาคู่กับคำว่ามีธรรมสามหรือธรรมลามก ทุสีโลปาปธรรมโม อธิบายว่าเป็นคนไม่มีศีลไม่มีธรรม ศีลนั้นรักษาได้เท่าใดก็เท่านั้นบางท่านอาจรักษาได้ประจำเพียงสองข้อ บางท่านสามข้อ บางท่านสี่ข้อ บางท่านห้าข้อแต่อาจจะมีขาดทะลุด่างพร้อยบ้างเป็นครั้งคราว การรักษาศีลและการประพฤติธรรมบางท่านก็รักษาอย่างเพลา บางท่านรักษาอย่างกลางบางท่านรักษาอย่างสูงหรืออย่างอุกฤษประณีต ผู้รักษาศีลอย่างเพลาย่อมรักษาตามกำลังความสามารถอาจล่วงศีลได้เมื่อจำเป็นหรือเกี่ยวกับอาชีพบางอย่าง เช่นชาวประมงต้องทำปาณาติบาตเพื่อการดำรงชีพ จะตำหนิว่าเป็นคนใจบาปหยาบช้าไม่ควร หากเขาสามารถรักษาศีลข้ออื่นได้และประพฤติธรรมอย่างอื่นได้ก็ขอให้ทำไปเท่าที่สามารถจะทำได้ สมเด็จพระมหาสมณะเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงไว้ในมหาสมณศาสตร์เรื่องการเทศนาสอนชาวประมง ลงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ว่า จากติเตียนคนหาเลี้ยงชีพในทางประมงที่พวกพระเรียกว่า ปาณาติบาตโดยส่วนเดียวไม่ได้ เพราะการเลี้ยงชีพต้องเป็นไปเหมาะแก่ถิ่นฐาน อันคนผู้ประพฤติธรรมก็ต้องประพฤติเพียงพอดีแก่ฐานะของตนไม่เช่นนั้นก็เป็นอยู่ไม่ได้ คนผู้อยู่ในถิ่นฐานอันจะต้องเลี้ยงชีพด้วยการประมง พระสั่งสอนให้เว้นได้ในคำว่าหักด้ามพร้าด้วยเข่า เขาย่อมทำตามไม่ได้อยู่เอง บางคนเชื่อถือได้ทำตามเป็นหมดทางเลี้ยงชีพเท่านั้น แต่ศาสนามีประโยชน์แก่เขาอย่างไรเขาย่อมรู้อยู่เขาจึงนับถือและออกกำลังบำรุง ฝ่ายพระควรรู้จักว่าอย่างไรเป็นประโยชน์แก่เขาบ้าง อย่าถือว่าชาวประมงเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ควรโปรดโดยส่วนเดียว พึงเข้าใจว่าการประมงเป็นเอกเทศของปาณาติบาต วงเล็บเปิดเอกเทศเท่ากับบางส่วนหรือส่วนหนึ่งวงเล็บปิด ไม่ใช่ตัวปาณาติบาตทีเดียว เหมือนมนุสวิคหะ วงเล็บเปิดเท่ากับการฆ่ามนุษย์วงเล็บปิด ในเรื่องอื่นๆก็ทำนองเดียวกัน ตัวอย่างคนดื่มสุราใช่ว่าจะเป็นคนเลวเพราะเหตุนั้นอย่างเดียวก็หาไม่ เขาอาจมีคุณธรรมอื่นๆดีอยู่มากก็ได้ พวกนักรบหรือพวกทหารเมื่อออกสงครามก็ต้องฆ่ามนุษย์เป็นอันมาก พระมหากษัตริย์แต่โบราณต้องนำทัพออกสู้ข้าศึกเองต้องประหัตประหารผู้คนไปมากมายแต่ท่านเหล่านั้นก็เป็นพุทธศาสนิก เลื่อมใสในพระรัตนตรัย เมื่อเสร็จสิ้นสงครามแล้วก็ทนุบำรุงพระศาสนากันเป็นการใหญ่ สมกับที่สมเด็จกรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงไว้ว่าศาสนามีประโยชน์แก่เขาอย่างไรเขาย่อมรู้อยู่เขาจึงนับถือและออกกำลังบำรุง ส่วนผู้รักษาศีลอย่างกลางย่อมพยายามรักษาไว้จนสุดความสามารถ แต่เมื่อภัยมาถึงตัวจะต้องเจ็บตัวหรือจะต้องเสียชีวิตเขาก็ยอมสละศีลเพื่อรักษาตัวหรือรักษาชีวิตไว้ก่อน ฝ่ายผู้รักษาศีลอย่างสูงนั้นย่อมสละชีวิตเลือดเนื้อแต่ไม่ยอมสละศีลของตนยอมตายโดยไม่ยอมทำลายศีล ดูปฏิปทาของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเป็นตัวอย่าง ศีลเป็นพรหมจรรย์อย่างหนึ่งสมดังที่ท่านกล่าวไว้ในติติระชาดกว่า ปัญจศีลนั่นแลเป็นพรหมจรรย์ ส่วนอุโบสถศีลท่านเรียกว่าพรหมจรรย์ในฐานะเป็นสิ่งฝึกตนเอง พึงเห็นในนิมิชาดกว่า บุคคลเกิดเป็นกษัตริย์ด้วยพรหมจรรย์อย่างเลว เกิดเป็นเทวดาด้วยพรหมจรรย์อย่างกลางและบริสุทธิ์ด้วยพรหมจรรย์อย่างสูง ลองดูเถิด แม้อุโบสถศีลท่านก็ยอมให้มีอย่างเลวและอย่างสูง ความเป็นกษัตริย์สำเร็จมาด้วยคุณธรรมคือพรหมจรรย์อย่างเลวเท่านั้น พรหมจรรย์ในที่นี้หมายถึงอุโบสถศีล อย่างไรก็ตามความเป็นผู้ทุศีลหรือทำลายศีลเนืองๆย่อมชักบาปมาสู่ตน บาปนั้นรัดรึงย่ำยีครอบงำและทำลายบุคคลนั้นให้ต่ำทรามลงไปเจริญได้ยาก เหมือนเถาวัลย์ที่รัดรึงต้นสาละไว้ไม่ให้เจริญงอกงามเท่าที่ควรจะเป็น เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงขณะประทับอยู่ที่เวฬุวันทรงปรารภพระเทวทัตมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระเทวทัต วันหนึ่ง พวกภิกษุสนทนากันในธรรมสภาว่า พระเทวทัตเป็นผู้ทุศีลมีธรรมสาม เกลี้ยกล่อมพระเจ้าอาชาติศัตรู ยังลาภสักการะให้เกิดขึ้น ชักชวนพระเจ้าอาชาติศัตรูให้ปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารพระราชบิดา ร่วมคิดกับพระเจ้าอาชาติศัตรูตะเกียกตะกายเพื่อจะฆ่าพระตถาคตเจ้าด้วยประการต่างๆ เพราะตัณหาของตน เพราะเหตุที่พระเทวทัตเป็นผู้ทุศีลนั่นเอง พระศาสดาเสด็จมาทรงทราบเรื่องที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายไม่เพียงแต่บัดนี้เท่านั้นที่เทวทัตตะเกียกตะกายเพื่อฆ่าเรา แม้ในกาลก่อนก็เคยทำมาแล้วเหมือนกันดังนี้แล้วตรัสกุรุงคชาดก เป็นต้นแล้วตรัสอีกว่า ภิกษุทั้งหลายตัณหาย่อมเกิดขึ้นเพราะเหตุที่เป็นผู้ทุศีลมันห่อหุ้ม รวบรัดผู้ทุศีลเหลือเกินนั้นแล้วโยนลงไปในอบายสี่มีนรกเป็นต้น เหมือนเถาวัลย์ผูกพันรัดรึงต้นสาละฉะนั้น พระพุทธองค์ตรัสพระคาถาต่อไปว่า ความเป็นผู้ทุศีลเหลือเกินครอบงำรัดรึงบุคคลใดเหมือนเถาวัลย์ล้อมรัดต้นสาละ บุคคลนั้นย่อมทำตนเหมือนโจรปรารถนาจะทำแก่เขา ในวงเล็บคือเบียดเบียนเขา มีนัยยะ